คือจะบอกว่างานกับชีวิตมันคนละส่วนก็ไม่ได้เนาะ
จริงๆมันควรจะต้องเป็นเรื่องเดียวกัน แต่เมื่อก่อนมันคือเหมือนจันทร์ถึงศุกร์ต้องงาน เสาร์อาทิตย์ถึงจะเป็นส่วนตัวหรือชีวิตของเรา
คือพอเราทำงานเยอะๆเราก็ต้องใช้ชีวิตด้วย งานเมืองไทยตอบโจทย์มากเพราะว่าสิ่งที่พี่ได้เลยคืออิสระทางเวลา
มันไม่ได้รู้สึกว่าทำงานอย่างเดียว แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราพักผ่อนอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันมันเหมือนมันไปด้วยกันนะคะ
เข้ากันได้ดีเลยมันคือสิ่งเดียวกัน งานก็คือมาดูแลชีวิต ชีวิตก็สามารถทำงานได้
มันไม่ใช่แค่ตัวแทน มันคือที่ปรึกษา เขาก็เลยมองหาตัวแทนที่อายุใกล้เคียงกับเขา
หน่วยยี่สิบอีกยี่สิบปีข้างหน้าหนูก็ยังดูแลพี่ได้อยู่
เราได้เอาประสบการณ์ทั้งหมดของเราเนี่ยมาใช้เป็นประโยชน์
อาจจะเป็นวัยที่เราต้องดูแลทั้งคุณพ่อคุณแม่เรา ดูแลทั้งลูก มันก็ทำให้เรามีคุณค่า
ปีนี้ซ่าได้เที่ยวไปสามประเทศ แล้วก็เดือนหน้าอีกประเทศหนึ่งเป็นสี่ประเทศค่ะ
คิดว่าได้ดูแลคนอื่น เพื่อนๆ ครอบครัวเป็นเรื่องสำคัญกว่าเรื่องเงินนะคะ
ต้องขอบคุณบริษัทเลยนะให้รถให้หลายๆอย่างทุกอย่าง
ด้วยความที่ทำกับคุณแม่ด้วยเนาะทุกอย่างมันแบบคูณสองไปหมดเลย
คุณลูกค้าเสียชีวิตจากโรคมะเร็งต้องสูญเสีย เสาหลักของครอบครัวไป คุณแม่ของน้องก็บอกว่าน้องเพิ่งจะสอบทุนได้ เขาบอกเลยว่าก็ได้เช็คจากเมืองไทยประกันชีวิตเนี่ยค่ะทำให้น้องได้ไปเรียนต่อต่างประเทศ
เราประทับใจอะว่าเราได้ดูแลเขา
เออขอบคุณมากนะที่แนะนำให้เขารู้จักสิ่งสิ่งนี้ มันเป็นอะไรที่เรารู้สึกใจฟูมาก
MTLTheRecruiter
งานที่ดูแลชีวิต
ดูแลตัวเอง
ครอบครัว
และลูกค้าจากเมืองไทยประกันชีวิต